มาแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดบล็อกศูนย์เก้ากันนะครับ ในช่องของ เสียไก่หน่วงมาแล้วนะครับนี่ บี จี ศูนย์เก้า มาช้าแต่มานะนะครับ นี่เอาเลยครับวันนี้เราจะมาเปิดกัน ความพิเศษของบล็อกนี้คือการที่แบบอ๋อ นี่มีลูกเล่นใหม่ด้วย โอ้ โอ้จะเปิดเองมันตื่นเต้นจริงๆนะครับปึ๊บ อ่าโอเค ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบซองนะครับเหมือนเดิม ฉีกป้ายได้เท่ๆเลย แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันมานะครับ วันนี้เราก็จะมา แกะกันทีละซองเลย นะครับผม อ่าโอเค ซองก็เหมือนจะแกะง่ายขึ้นนะ ใช่สงสัยน่าจะโดน feedback เยอะ นะครับซองที่หนึ่ง มาลุ้นกันครับไกลๆไม่ใช่ละ ซองที่หนึ่งนะครับเราจะได้เป็นอะไรเอ่ย พูดนะครับมาละ หอกศักดิ์สิทธิ์เอ็ดดาเววาร่านะครับนี่เรื่องเล่าควันตาราช ราชาแห่งนาคนะครับปืนพกของเพมุ เจ้าหญิงรัวข้าวมาละ แก๊งเพมุมาแล้วหนึ่งตัวอ่าอ่าตัวนี้ก่อนโอเค ครับระดับ แล้วโอเค ซองที่หนึ่ง ไปกันต่อ นะครับซองที่สอง บางตัวก็อาจจะอ่านตกแต่ก็หลายช่องก็ทำแล้วผมอาจจะช้าสุด อย่าง ที่ว่ามาช้าแต่มานะนี่นะครับฟึบ ควอนต้าเรื่องราวคุดแห่งเวหา ห้างโรงเกลือ โอเค พองๆนะครับ ทีเอส ตัวอะไรสักอย่าง ที่คล้ายกระต่ายและกินเก่งแล้วก็จบด้วย กุยหน้าตาดีนะครับอืม ของบับกุยนะฮอน ไปต่อไปไปกันต่อ นะครับ
ตรงไหนไม่รู้
เปิดกันมามาเลยฮึบ ฮึบอึบ อึบอึบ
เนี่ย
ฮึบอ่าวิญญาณผีร้าย กระบองตำรวจ ส่วนกล้วยหนีภาษีโหของแสดงอีสานมากครับผู้เล่นทุกคนไม่สามารถ ใช้แลนได้อัตโนมัติเอ็มเฟสที่สี่
ขึ้นไปดูพรุ่งนี้
หลังจากใช้การใบนี้ส่งการใบนี้ลงนรกนะครับแล้วก็ พี่นัท พี่นัทการ์ดนะครับ เด็ดเลยฮอนหน้าตาดีนะครับโอ้โหเฮียมาครบเซตเลยนะครับขออภัยในความหยาบครับ มามาต่อต่อ ไปกันต่อ นะครับ ซองที่สี่แล้ว พระอิศวรวิวเชนะครับ นางฟ้าลูกซอง ดีเจปีโป้ ขอโทษสังคมโหเฮียคู่กันเลยนะครับ แล้วก็สำนักฤาษี คุด ฤาษีคุ โอเค แล้วก็ เช็คก่อนนะ ว่าประมาณไหนได้บ้าง ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ โอเค แลแลนี่มีแบบ ขอบทองขอบอะไรนะครับ ไปกันต่อ ฮึบ ขอให้ตีไม่ติดพื้น รัตทุยนินจา แผนการตู้เย็นทับ คาเค้นปลาหมึกปีศาจ นายหน้าตาดี โหยครบแก๊งสามชาเลย ไม่ได้ใช้สักใบ พูดตรงๆ ไม่ได้ใช้สักใบ เพราะว่ามันเหมาะกับเด็กกุยนายฮอน แล้วก็พวกกุยนายฮอนตัวเสริม มาต่อ ปึ๊บ ลินบันนี่เกิลนะครับ สมาชิกแฮหัวแมวดำ โพเดียมผู้รู้ความจริง มิสเตอร์โบโบ บัตตี้แมรี่นะครับ มาละหนึ่ง นะครับ เป็นการ์ดที่ใช้ยากอยู่เหมือนกัน เอ็กโซเดียของ talingchan <laughs> ใช้ว่าเป็นเอ็กโซเดียของ talingchan เลยมันเก่งจริง แต่ว่าติดยากครับ ไปกันต่อ นะครับ ต่อไปเป็นชื่อ สกินวอล์กเกอร์ เออเวทอะไรไม่ได้ โลกาโพเทคชั่น ยักษ์เนฟิลตัวสุดท้าย คอนโยเนีย แล้วก็ไต้ฝุ่น มีสามใบละ <laughs> จะขาย ขายแน่ๆแหละ พออยากได้ก็ออกมากันรัวๆเลย พูด ผลไม้มะม่วง พูดผลไม้มะเหมี่ยว โอ้โหแกงมั้งอะ กระสอบ แล้วก็ พูดผลไม้มะเฟือง ตัวอะไรสักอย่างที่พูดมากแล้วเป็นมิตรเด็ก ไอเด็กมันเหมาะเก่งมากเลย ผมพูดเลย ผมเจอมาแล้วผมโคตรเหนื่อยเลย ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ยี่สิบใบจะพอไหมนี่ หอกศักดิ์สิทธิ์เอ็ดด้า ตู้ผ้าลิกกี้ ขวัญตา ราชาแห่งนาค ปืนพก เพมุ รุ่นสิบเก้า ผจญภัยไปด้วยกันนะครับ ของเสริมเพมุ เดี๋ยวเราผมขอขยับเผื่อจะได้สักช่อง เขาไปอยู่ด้วยกัน โอเค ปึ๊บ ได้กี่ช่องละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เก้าแล้ว เก้าแล้ว จะครึ่งทางแล้วครับ ใส่กี่ไม่ออกนะ ใส่กี่ไม่ออก ออกไปกันต่อ กระบองตำรวจครับ ขวัญตาเรื่องราวแห่งเจ้า อ่า คุดเจ้าวิหา พองพอง ห้างโรงเกลือ แล้วก็ หมาป่าเดียวได้ ครับ มาละ หมาป่าเดียวได้ อันนี้ผมเก็บไว้ในกล่องก่อนดีกว่า จะได้ง่ายๆ อึ๊บ อืม หมาป่าเดียวได้นะครับ โอลิวันของหมาแมวใหม่ ก็ผมว่า work อยู่ ลอง ลอง test ดูก็พอใช้ได้ ยังไม่รู้นะว่ามีใคร test ยัง ถ้ามีแรงก็จะเก่งเลย ตัวอะไรสักอย่างที่กินเก่ง วิญญาณผีร้าย ส่วนกล้วยหนีภาษี พี่นัทแล้วก็ ลูเซนาโพลีกอนนะครับ มาแล้ว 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 ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปสวนวิวแชร์ นางฟ้าลูกซอง ขอโทษสังคม ดีเจปีโป้ เสกหนังควายเข้าท้อง อย่า ควรจะดีใจไหม เหมือนจะดีใจก็ได้ เหมือนจะนะ โอเค เก็บชุดนี้ก่อน แล้วก็ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ โพเดียมสมาคมผู้รู้ความจริง นิน รัตทุยนินจา คาเคนปลาหมึกปีศาจ ขอให้ตีไม่ติดพื้น โลกิ เจ้า เจ้าชายน้ำแข็ง มาละ เออ ยู อาร์ ออกหนึ่งใบละ อืม นะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ใช่ไหม ยู อาร์ ออกไปหนึ่งเนาะ นี่มัน เอส อาร์ โอเค นะครับ ลินบันนี่ แมวดำสมาชิกแหหัว มิสเตอร์เบอร์เบิล แผนการตู้เย็นทับ เสกเป็น เครียดเลย จ่ายุทธรักชาติ เสกเป็นจ่ายุทธรักชาติ สุดยอดครับ สุดยอด แต่ไม่มาจะดีกว่า ผมรัดท่อ ผมรัดท่อ สกินวอลเกอร์ครับ องค์การโปรเทคชั่น ยักษ์เนฟิลตัวสุดท้าย ตู้เสื้อผ้าของลิกกี้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับไปหนึ่งใบ ออกอีกหนึ่งใบ ท้าวเวสสุวรรณ ออกดีหมดที่ยกเว้นเสก แล้วก็ไปกันต่อครับ เห็นเสกแล้วท้อ พูด พูดผลไม้มะม่วงนะครับ แล้วก็ คอนโยนี่ พูดมะเมียว กระสอบ กัน ห้าดาวสิบแปดครับ เป็นท่อครับ เป็นท่อ พูดมะเฟืองครับผม ห้างโรงเกลือ เรื่องราว ขวัญตาเรื่องราวแห่งนาค เอ็ดด้า อา อา สุดยอด เคลียร์ปะเนาะ ยู อาร์ ออกสองใบแล้ว เอส อาร์ ออกสองใบแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ น่าจะไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว ขวัญตาคุเจ้าไปหา ปืนพกพิมุ พองพอง กระบอกตำรวจ แบงค์ สตางค์น้องชายแบงค์ตัวเขียว โอเค สองซองสุดท้ายนะครับ ไม่หวังแล้วนะ เสกออกเป็นจ่ายุทธเนี่ย กระต่าย ไอ้นี่ ไปต่อเลย วิญญาณลาย ส่วนกล้วยหนีภาษี พี่นะ สกิลไฮเปอร์เซนต์นะครับ สองสุดท้าย ไพศวรวิวแชร์ นางฟ้าลูกซอง ดีเจปีโป้ ขอโทษสังคม แบงค์ตัวแดงครับ จบ เยี่ยมจริงๆครับ เกลือ สุดยอดแห่งความเกลือ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ